สวัสดีค่ะทุกคน มีเวลา10 นาทีคุยกันนะคะวันนี้ ตู่อยู่ที่โรงพยาบาลพะเยารามนะคะ แอดมิดลูกสาวไม่สบายเป็น ไข้หวัดใหญ่นะสายพันธุ์ B เนาะ ตอนแรกก็ ไม่ได้เป็นไม่ได้คิดว่าจะเป็นเนาะเพราะว่าน้องเป็นไข้ ช่วงวันที่28เนาะ28 29 28ไม่ใช่สิ29 30เราก็นึกว่าเป็นไข้ปกติเนาะ แต่ทีเนี้ยไข้มันไม่ยอมลดเนาะ ก็เลยมาหาหมอวันที่1เนาะแอดมิดเลยเพราะว่า เป็นไข้หวัดใหญ่ตรวจโควิดแล้วไม่เจอเนาะตรวจ ไข้หวัดใหญ่เนาะเจอเนาะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B เนาะตรงเนี้ยก็คืออาการมันจะเป็นแบบ มีไข้สูงแล้วก็ไม่ลดแล้วก็น้องจะมีอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวแบบเนี้ย ลิงของเรา ปกติจะไม่อยู่นิ่งเนาะแต่น้องเนี่ย <laughs> อยู่นิ่งมากเนาะนิ่งมากแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงแบบนี้แล้วก็จะมีไอ นิดๆนะคะเจ็บคอแล้วก็ไอแบบเนี้ย จนถึงวันนี้ก็วันนี้วันที่4เนาะก็คือแอดมิดตั้งแต่วันที่1แอดมิดวันที่1จนถึงวันที่4ก็ เมื่อวาน เพิ่งหายไข้เมื่อวานเนาะไข้จะนานแล้วก็ไม่ยอมลดเลยเนาะ ก็วันนี้จะนอนเฝ้าน้องเป็นวันที่4นะคะแอดมิด แล้วโชคดีที่เรามีประกันเนาะของ FWD แต่ วันนี้เราก็มา น้องอาจจะเข้าโรงพยาบาลปีละครั้งแหละ ก็ทำประกันให้น้องเป็นประกัน ทิ้งนะเป็นประกันทิ้งปีละ 12,000 ก็คือ มีค่าห้องมีค่ารักษาเนาะอ่าฮะ แต่ไม่มีแบบ ผู้ป่วยนอกแบบนี้เนาะก็คือทำมาเรื่อยๆแต่น้องจะใช้ปีละครั้งเอง ก็ตั้งแต่ทำประกันมานี่ก็จะเข้าประมาณ3ครั้งเนาะครั้งแรกนี่ก็จะเป็นไวรัสลงปอดครั้งที่2ก็เป็นภูมิแพ้เหมือนเดิม ปีนี้ก็เป็นไข้หวัดใหญ่ก็จะเป็นพวกสายพันธุ์เดียวกัน นะคะน้องจะเป็นเกี่ยวกับไวรัสลงปอดเนี่ยเป็นเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนาะทางเดินหายใจ แบบเนี้ยก็ไข้หวัดใหญ่นี้ก็ไม่เคยเป็นนะแต่ตอนนี้ก็เป็นเพราะว่า ก็คือมันเป็นโรคที่แบบติดต่อกันอะเนาะแต่ตอนนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะก็แนะนำให้ไปฉีดวัคซีนได้แล้วนะคะมีทั้งของเด็กที่ คือตอนเด็กอ่ะเราจะได้รับวัคซีนกันอยู่แล้วใช่ไหมที่คุณแม่พาเด็กๆไปอ่ะ ตอนแรกเกิดตอนประมาณ2 ขวบ 3 ขวบนะแล้วหลังจากนั้น6 ขวบพอ6 ขวบไปตอนนี้ควรจะไปกระตุ้นเนาะ6 ขวบขึ้นไปไปกระตุ้นแล้วของผู้ใหญ่ก็เหมือนกันผู้ใหญ่ก็เหมือนกันอย่างของเราแบบเนี้ยมันจะมีวัคซีน ไข้หวัดใหญ่นะคะ ที่มีอยู่ตอนเนี้ยที่ระบาดอยู่ตอนเนี้ย แนะนำให้ไปฉีดนะคะก็เข็มละประมาณถ้าเป็นประมาณ 600-700 บาทนะคะถ้าเป็นของเราก็จะประมาณถ้ามาฉีดที่พะเยารามก็จะประมาณเข็มละ700 บาทเนาะ walk in เข้ามาได้เลยเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดคุณแม่ก็ยังไม่ได้ฉีดแต่เดี๋ยวจะฉีดน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ คนที่บ้านฉีดหมดแล้วก็จะมีลูกสาวคนกลางกับคุณแม่ที่ยังไม่ได้ฉีดเนาะ ฝากดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกๆคนเนาะรักษาสุขภาพ ขนาดคนในบ้านนี่คือแบบ ไม่ค่อยไปไหนอะไม่ค่อยไปไหนแล้วเนาะ ไม่ค่อยไปเที่ยว จะน้อยมากที่จะไปที่ที่คนเยอะๆเนาะก็เป็นเสร็จแล้วก็ต้องรักษาพยาบาลเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือพรุ่งนี้น่าจะขอกลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วนะ เพราะว่าวันที่4แล้วเนาะแล้วก็เราก็เบื่อมากแล้วเนาะ ก็มาเตือนเราฝากมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันไม่ใช่มาเตือนเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันระบาดมากจริงๆโรงพยาบาลก็คือห้องเต็ม เนาะทั้งห้องรวมแล้วก็ห้องพิเศษนะคะ แล้วก็มีทั้งรับยาไปกินที่บ้านรักษาตัวเองที่บ้านด้วยนะคะ อย่างนี้แหละก็ ฝากเฝ้าระวังอาการของเด็กๆแล้วก็ของตัวเองด้วยนะคะหากมีการเจ็บคอมีไข้สูงไม่หายสักทีนะคะไปหาหมอเนาะอย่าชะล่าใจ นะคะบ๊ายบาย คืนนี้นอนโรงพยาบาลอีก1คืนนะคะ พรุ่งนี้ก็อาจจะได้กลับนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงกันไหมโทรหาตู่ติดต่อตู่เบอร์เดิมเนาะช่วงนี้ตู่อาจจะ ไม่ค่อยได้อ่านไลน์หรือว่า Messenger อะไรแบบเนี้ยถ้ามีธุระด่วนก็โทรหาเบอร์ตู่เนาะ 0863506492 เบอร์เดิมเนาะ แล้วก็ ไลน์ก็ใช้ไลน์เดิมนิชาภัทรนะคะจุด P NICHAPHAT นะคะ นั่นแหละก็จะส่วนมากก็จะใช้อยู่เบอร์นี้แล้วก็ไลน์หลักนะคะ โทรมาได้นะคะปรึกษาได้นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะลูกค้าที่ทำประกันกับตู่นะคะเดือนนี้นะคะยอด 100,000 กว่าบาทเนาะกับคุณพ่อนะคะก็ทำด้วยกันนะคะก็ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนนะคะ เดือนหน้าก็ขอให้สนับสนุนเรื่อยๆและปีต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย